ไปดู เดี๋ยวพามาดูครับ อาจารย์สนเขา ไปเช็ค
มันดังเต ก็มาติงเลย
ต้องตัวนี้ไหมพี่ นี่ต้องตรงนี้
มาไหนทุกคน
ครับ
มันไปจะไปสองอันอันเดียว มาพี่
ตัวนั้นก็ได้ลองดู
รับได้เยอะใส่สองเลย
มา ขอตัวเดียวกับหูดอก
ใส่ฟันมันเลย
เช็ค <coughs> น้ำหนักดูครับ ยังสวยอยู่นะ แต่พวกบูทพวกอะไรมัน อันนี้หมดแล้ว มันขาด
ยกนี่ยกน้อย
150 180ค่อยตีไว้ เท่าไหร่สิได้แจ้งเขาสิ เบิ่งบ่ได้
ลองกระแทกดินออกเลย
ฮักไปอยู่นอนยิน
เท่าไหร่
200
200
2.5
ดินน่ะละ
ดิน5 โล
จุดหา
200 โล
ดิน5 โล
ได้อยู่ 4,800
ลงหูจักแล้วละที่นี่บ่ขาดดอก
กระแทกน้อยเลยแค่
อยู่บอก
ครับ ขาย พี่เล็กแกเอามาขาย
รักที่กองเก่ารักที่ดี
หนักแล้วอ๋อ200 โล 200 โล 400 โลละ12 บาท 4,800ได้อยู่300
บอกก็อยู่4,000เลย เอาไปเสี่ยงบ่วะ โอ้ยยกขึ้นเลยบ่ได้
เก็บไว้ก่อน
เนาะ
พรุ่งนี้
เพราะว่า85ไปทาเขาบอกเขาอยู่
85ไม่ได้หรอก ถ้าเขามาดูเห็นบูธเขาก็ไม่เอาแล้ว มันต้องตัดเอาแต่ไบเทค พี่ดูว่าตรงนี้
เป็นยังไง
เนี่ย
บ่ ไอ้ทักบาท
มันขาดหมดอะ ขาดหมดแล้วนี่ ขาดหมด
ดู
ฮะ
ขึ้นหมดตัวซีอีกแล้วอ่ะ
ตัวสี่วะ
ตั้งให้หน่อยดิ
อ้าวพี่ไปโดนมาเนาะ <coughs> ได้อยู่200 400
เอาอีกที่3 โล
ก็ขึ้นเฮ็ดขึ้นแล้ว
ฮะ
ท่านใส่หมดหนักมันขึ้นซีเลยวะ
มันตัดเอง
200 โล ขาดทุน
ได้
4,000 มีได้แท้ละ
กิโล ได้ 4,800
เห็นบ่
โลละ10อ่ะ
โลละ12เนาะ
มันไม่ขึ้นไม่ลงนึกกันได้ จะเอาที่ละไปขาย11เลยนี่เอาไหม
บ่
ไปขาย11 เอาไหม
เสียงเนี่ย
ไม่ไปถึงมันน่าจะตัดนู่นตัดนี่อีก
เอาอันนี้ก็ได้ไป โลละ10 บาทขายให้เจ้าเย็นนี่
ฮะ
ขายให้โลเย็น
บ่ได้ดอกกูขาดทุนแล้ว500
โลละ 10 บาท
<laughs> ผมได้เลย
มวนวิ
โอ้ยเป็นบ้าบ่ ผู้ใดเขาสื่อกันปานนั้น
ไม่มันบูทมันพังหมดแล้ว ถ้าโซ่ยังสวยอ่ะได้อยู่
บ่ได้ดอกเดี๋ยวสิไปโทรเจรจากับเจ้าของมันก่อนจังสิมีอำนาจนะ อีบอกโอ้เขาให้3,500ตาย
เอามาให้กูซะ
เนี่ยเดี๋ยวจะโตเราสิว่าเพิ่นเสียง่ายอยู่กับกู เดี๋ยวจะโตเลย
เอาเราก็บอกว่าได้แค่
ได้จังใบจังหยังเลย
แม่นได้เทิงขอโซ่เทิงหยังเรียบร้อยเลยมาฮอด สายเด็ดแต่ว่ามันสิยาวกว่าขอหนึ่งไปตัดออก
แต่ใบมันใช้ได้อยู่
โอ้ใบนี่เหลือหลายซ้ำรถใหม่พุ่นได้ใบนี่
ไป เดี๋ยวมีคนมาเอาอยู่
ไปอะเสี่ยงกง
<laughs> ยังไม่ได้ค่าน้ำมันไปขายเลย <laughs> ขาดทุน
ไว้ซะแอน
ไปคิดกับเงินนะ เป็นนายนาบ่ได้นะเจ้า
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เราแกน
<laughs> พี่ตังซื้อM100หน่อย ตังซื้อM100
ไม่รู้ตัวโมไป
ตอบเตือน <coughs> ขอบคุณครับ
3 40 บาท